สบายดีสวัสดีพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบกับเฮาคือเก่าเนาะ ที่ช่องสาวปอห้วยยางมื้อนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเช้าๆนี่เด้อพี่น้อง ก็ตื่นตั้งแต่ตีสี่พู้นแหล้วเนาะมาช่วยเวียกอยู่เรือนเอื้อยเนาะ ซึ่งมื้อนี้เป็นมื้อผูกแขนเนาะ ผูกแขนนั่น อยู่เรือนเพิ่นมื้อผูกแขน คนออกกรรมหรือว่าออกแต่ไผคนที่ได้ลูกเนาะพี่น้อง คนที่ได้ลูกแหละ เขาจะผูกแขนเนาะ ประเพณีทางลาวเราแบบถ้าคนที่ได้ลูกแล้วออกจากพื้นจากไผเนาะ เพิ่นก็สิผูกแขน หรือผู้ที่บ่มีเพิ่นก็จะเอาน้ำขมิ้นไปให้ผู้เฒ่าเพิ่น อันลูบเนาะ แต่บางคนก็จะเฮ็ดแนวนั้นเนาะ แต่บางคนเพิ่นก็จะผูกแขน มานึ่งข้าวเนาะ อยู่เรือนเอื้อยมัน มาช่วยเวียกเพิ่น ลุกแต่ตีสี่พู้นแหละพี่น้องหนาวหนาว เพียงพัดหนาวแท้ๆสั่นกับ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  <laughs> น่าจะสุกมั้ง สุกแล้วแหละพี่น้อง เดี๋ยวข้อยสิสวยข้าวก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ก็สิเอาข้าวขึ้นมาสวยพี่น้อง นี่เนาะบ่อนสวยข้าวเราก็ใส่เป็นกระสอบนี่แหละ อาจสิมืดๆนะเด้อพี่น้อง ข้อยก็ตื่นตั้งแต่ตีสี่พู้นเนาะหนาวหนาวเพียงว่าหนาวกะดอ ยามหนาวจั่งใดสิบ่ได้เซ็นน้ำซะบ่น้อ อยากเซ็นไว้เซ็นไว้พี่น้องเอ้ย มันกุ้ม อิหยังไอ้ไอ้จ้อย
อยู่เพื่อนอยู่เพื่อนไม่เท่า ไม่เท่าแล้วว่าเกลือมันกินอยู่ตามเท่าเอ้า
ตั้งกล้องก็ยากเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ได้เฮ็ดเนาะ สวยเข่ายามมื้อเช้าจั่งซี้แหละชีวิตอยู่ชนบทฝั่งลาวเราเนาะ ตื่นมาก็นึ่งข้าวนึ่งน้ำให้ลูกให้หลานกินไปโรงร่ำโรงเรียน เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน ตื่นมาค่ำมาก็นึ่งข้าวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน ตื่นมาค่ำมาก็นึ่งข้าวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพี่น้อง <laughs> เกลือเป็ดเกลือไก่ไปว่าซั่นแหละเนาะ
ช่วยแล้วว่า
ช่วยอะไรได้
ใส่ติ๊บใหญ่คนละ
เหลือสองติ๊บ อันนี้นี่ติ๊บใหญ่กับติ๊บน้อย
เราว่าใส่ติ๊บใหญ่นะก็ชอบเราอะไม่ใช่ใส่ติ๊บใหญ่
เจ้ตอนนี้เรียกมาใส่ป่ะ
ติ๊บใหญ่นั่นละวะ ใส่รถใส่รถ
ใส่เลยเนาะ
ใส่เอาเข่านี่ใส่ ห้ามีดอันนี้ เพื่อหน้าและตาไปบีบอาจารย์ไปคันมันใหญ่มันดู เปิดน้ำอ่ะ
วู
ไป้เราเฮียน
หนาวก็หนาว จักเพิ่นสิเฮ็ดอิหยังต่อ อยู่บ้านเราถ้ามีเวียกมีงานสิก็สิหากันเนาะ ข้อยช่วยเจ้า เจ้าช่วยข้อยหั้นพี่น้อง อยู่ฝั่งลาวเรา แบบหากันเองพี่น้องกันเองเนาะ ที่ ที่เขาที่เราพี่น้อง ยามเขาช่วยเราเขาก็ช่วย ยามเราช่วยเขาเราก็ช่วย หากันเองพี่น้องกัน กีตาร์ก่อน ออก ออกไปข้างนอกนี่สิแจ้งนะพี่น้อง <laughs> อยู่ในในอันนี้เนาะ สว่าง บรรยากาศยามมื้อเช้า ไก่คันอยู่โอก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  ฮะ เฮ้อ ดอกไม้ เอา เอาดอกไม้อันใดดอกขี้ล่านี้ เด็ดดอกไม้หาคู่ เดี๋ยวสิไปเด็ดดอกไม้ หรือหรือสิเอาเป็นดอกดาวเรืองบ่ ดอกไม้มันบ่ค่อยมียอดนะ
ก็ที่ยื้อเบ็ดเด็ดมันยื้อบ่ถึง
<laughs> บ้านข้อยฮ้องดอกขี้หลาพี่น้อง เอาเฮ็ดเป็นดอกไม้บูชมบูชาเนาะวันศีลวันพระ เฮาก็สิมาหาเด็ดเอา แต่อันนี้มันบ่ป่งยอดใหม่ อันนี้เป็นบรรยากาศยามเช้าพี่น้อง ลงเกี่ยวข้าวยามมื้อเช้าคักอยู่ โอ้แสงแดดเจิดจ้า <laughs> เนาะเดี๋ยวสิมาเบิ่งอยู่นี่มียอดอยู่บ่อืมมีอยู่มีอยู่โอ้สิบ่ได้ตีนหัวนี่ยังดีเนาะมียอด เฮาก็สิเอาไปล้าง ใส่ขันแต่งขันขันห้า เฮ้ยบรรยากาศเย็นดี ลงเกี่ยวข้าวนี่กึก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 เลยคางกระต่ายสั่นเนี่ยข่อยคันหนาวแล้วโอ้ยคางกระต่ายสั่นกึบกึบกึบโลด
บ่นะคุยแล้วมันก็ถือ
เอาหาคู่แล้วว่ะ
เออ ตอนจะใส่ไปข้าวใหญ่สักทีน่ะ
ติ๊บเดียวแล้วข่อยเฮ็ดติ๊บเดียวใช้ติ๊บหนึ่ง
เรือสิ
ฮะ
เอาติดใหญ่เอากระสอบติดใหญ่ตัว
อ้าวบ่จักเลยที่นางมาก็อยู่นี่ใช่เหรอวะใช่รถนั่นเหรอ
ใส่ได้ไหมจ๊ะเอาไปให้เบะผู้ยืนคือไปให้ผู้นาง
เออตอนนี้เพิ่นกำลังแต่งขันห้าเนาะกระโตกพาขวัญเอ้ยบ่แม่นกระโตกผูกแขนน่ะเนาะ <laughs> สิว่าพาขวัญหากับคนสิแต่ง <laughs> เออบ่แม่นแต่งดองผูกแขน
มันเต็กดองเลย
<laughs> โอ้ป้า <laughs> ขาเพิ่นก็ยังย่างบ่ได้เนาะพี่น้องที่ ที่ตั้งแต่รถอีแตนปีนพุ่นแหละพี่น้อง ป้าเพิ่นก็ยังย่างบ่ได้อยู่เนาะจนเท่าซุมื้อนี้ ขาเพิ่นยังบ่หายดีพี่น้องแต่ก็ไคแน่แล้วแหละ ตอนนี้ก็แค่รอคนมาเนาะตอนนี้ยังเช้าๆอยู่สายๆพุ่นแหละพี่น้องคนมา อ่ะอ่ะติบข้าวนี่ เป็นบรรยากาศหนาว หนาวดี ตอนนี้เราก็ออกมาหน้าก่อนเนาะ จักหน่อยเราจั่งสิย่างเข้า อ่า ยังบ่ทันได้เกี่ยวข้าวมื้อนี้คือสิสายอยู่พี่น้องเผื่อแล้วเวียกเนาะ บ่แล้วพู้นแหละเราจั่งสิย่างเข้าไปอีก ตอนนี้ออกมาหน้าก่อน <laughs> เพราะว่าแล้วเวียกแล้วเนาะพอดีเราจั่งสิเข้าไปใหม่ อันนี้สิเป็นแม่ลูกอ่อนพี่น้องที่สิผูกแขนเพิ่นหั้นแหละเนาะมื้อนี้กับหลานน้อย <laughs> ผูกแขนเพิ่นเนาะกับหลาน คนออกแต่กรรมหรือออกแต่ไผใหม่ๆหั้นแหละพี่น้อง คันออกแล้วก็ประเพณีลาวเราเพิ่นก็จะผูกแขนเนาะให้หลานกับแม่ คนยังบ่ทันได้มาเบิดเนาะ ตอนตอนนี้เพิ่นกำลังหลั่งกันมาเลยพี่น้อง ข้างหน้าสิเป็นแม่สาวนุ้ยกับน้อง <laughs> มาเลยเด้อพี่น้อง
ขึ้นทางไหนพี่น้อง ขึ้นขึ้นทุน
<laughs> คือว่าขึ้นทางหัวกระไดพุ่น
ทางนี้ขึ้นไปได้ทางนี้ยอดขึ้นที่ใช่ไหม
ขึ้น ใด ความขึ้น
เจ้าจะถ่ายที่เรายอดขึ้น
<laughs> นี่นี่ผู้สาวมีแต่ผู้สาวเนาะ
ซาลูกดอกนะจ๊ะ
เออสาวลูกดก
แต่ผู้สาวสำน้อย
นี่มีแต่ผู้สาวโห
สาวเฒ่าก็มีเด้อ
คนก็คือสิประมาณนี้แหละพี่น้องบ่หลายดอกเนาะแค่ผูกแขน เป็นงานน้อยๆเองบ่ได้งานใหญ่เนาะพี่น้องแค่ผูกแขนคนออกกรรมซื่อๆเนาะ เฮาก็บ่ได้เฮ็ดอิหยังมากมายดอกพี่น้องบ่แม่นงานใหญ่งานโตดอกเนาะ คนก็สิบ่หลายปานใด
ไอ้กาหวานพ่อนี่
ตอน <laughs> ตอนนี้พ่อครัวกำลังคั่วปลาอยู่พี่น้องสิเฮ็ดแนวใดกินเนี่ย บ่
เขาว่าสิ เฮ็ดลาบสด
สิต้มหรือเฮ็ดลาบสดอันนี้
เฮ็ดลาบสดเหรอ
บ่
เจ้าสิเป็นหรือบ่แล้ว
<laughs>
โอเคกินน้ำเข้ามา
ได้อยู่ดอก
กันหัวแล้วบอกเลยเขามาเข้าพวกเราจะมึง
ก็จะมีปลาแล้วก็มีไก่นำเนาะ
เออนี่
ปลานี่เราซื้อมาจากตลาด ไปงมมาอยู่ตลาดมา
เกี่ยวเข้าไอ้ย่างอันนี้อันนั้นให้เขาก่อน
ปลานิลมีแต่ปลานิลแหละพี่น้องอยู่ตลาด
บอกตะกี้เพื่อนเขาคือเรื่อง
ปลาดุก มันหั่นกันเนาะ
โอ้ยตัวจะทานถึง
ไป
หัวมันต้มสดมากได้
ปลาชาโต
ปลุกมันเด้อตัวปลุกมันเด้อตัวนะ
โลโลเลย
เขาไม่ได้กินไก่เออเขากิน
ไทยไทยบนไก่ฮะ
เขากูว่าแล้วนะยังไม่เชื่อกูอยู่หลายคนแล้วไม่ได้กินไก่ฮะ
ลงกินกับปลาใช่
เป็นเป็นเป็นอะไรกันไม่กินไก่
กูว่าแล้วยังไม่พิดข้าวกูว่ามึงซื้อมาโลดป่าฮะ
ให้มากินเอามาพี่เด้
นี่นะกูว่า
อจะกินเองดอกไก่
เด็กแม่จะหาสองโลกูจะเพิ่ม
เบะเบะเบะปอนเบะ
ต้มน้ำพ่อเขาต้มหัวมันนะ
อะบะอะบะ
แม่มันคือนั่นเขาได้ตัว
ฮะ
มาเอ้ยว่าเป็น
อ๋อเขาเคยเขาเขาได้ โอเคตอนนี้เอิน
อ้ามโต ไปเอากว่านะเฮือนฮะ แต่ค่อยเข้าบ่ได้ค่อยกลางมันอันอีแม่กลางอันเข้าจะเต็มให้เด็กน้อยเอาให้ ถ้ามันสิฮู้ได้
ใช่หม้อฮะ
จ้อย
อืมอืม
ไปเอาตี้เฮือนฮะ
เพราะว่ากาก
เอายัง
หาเยือกเขาแหละ
เอาจริงเอาแล้ว
ข้าวถึงจะจกได้ค่ะ
ว่าคือคือการคือพัง
หน้าก็มาช่วยแขวบ่พัดไปฮอดตลาดเลยเนาะ
ครับคือหก
เดี๋ยวมาส่ง
ว่าคือเรื่องหมูคือ
แล้วเอาเมื่อเอาพาเลยวะพานอน
เอาพายนะกว่าขาหน่อยหันหน้า
แหนมบ่เคย
อันนี้ <laughs> อันนี้สิเป็นอันลานที่อัน หน้าเพิ่นวังหันนั่นแหละพี่น้องเดตอนนี้ก็หายแล้วเหลือแค่เป็นรอยๆเนาะเป็นหอย
อ้าวเอ็มพรนะ
เฮ้ยแอมตู้พรอ่ะพรพรพรเดี๋ยวไว้พรดูพรดู
ผู้หลกเท่าของน้อยก็ได้
ตอนนี้เพิ่นก็หายดีแล้วเนาะเหลือแค่ป้าขาหักยังบ่หายปานใดยังย่างบ่ได้เนาะ อันนี้เศร้าแล้ว คนขี้ดื้ออันนี้เศร้าแล้วฮะ
อ่ะฮะเอ็ม
ตอนนี้เพิ่นก็ผูกแขนแล้วพี่น้อง
แม่ไปพ่อทำเอาแขก
เพิ่นจะผูกแขนให้อันพวกที่ไปนำผู้ที่คลอดลูกมื้อนั้นเนาะอันนี้เพิ่นจะผูกให้ทุกคนพี่น้องผู้ใดที่ไปนำมื้อที่คลอดลูกมื้อนั้นเนาะ
แม่
เพิ่นก็จะผูกให้
แม่นะ ใช่แขนนะ
<laughs> ใส่แขน
แค่อยู่นี่
ไอ้ห่อลอย
<laughs> ห่อแขนหลานน้อย
จับเอาน้องเลย
ตอนนี้ก็ผูกแขนให้หลานน้อยแล้ว
รวมๆแล้วกันเอ็นยาวเนาะ ยาวเลยก็เอา ไม่ได้ให้นี่ให้ อาชานะมินชาติแม่จ้อยนะ
โชคให้
นี่อาจ้อย
สะไอ้ผูกแขนแล้วก็สิสระน้ำขี้มีดเนาะพี่น้อง
จ้อย
แต่บางคนถ้าเพิ่นบ่ได้ผูกแขนเพิ่นก็จะเอาน้ำขี้มีดไปให้อัน ไปให้ผู้เฒ่าสระเนาะ
คนบ่แห้งดีมีแห้งอ่ะทูร่ำรวย ถึกเลขอ่าพันดีอ่ะมันยืน
เป็นงานคนออกแต่กรรมเด้อพี่น้อง หรือออกแต่ไผคนที่ได้ลูกคลอดลูกหั้นแหละเนาะพี่น้อง ออกแต่ไผเพิ่นก็จะ
หมอตรงแย้ได้หมอตรงแย้ผูกแล้วหมอตรงแย้ฮะ
ยังหมดแย่
ผูกแขน
พูดหมดแม่ไม่ท้องยัง
เนี่ยผูกพ่อมผูก
เอามาแม่โป้ แม่โป้ก่อน
แม่เฒ่า
ผูกแม่
ใช่
ผูกแม่โป้ก่อน
หมอตรงแย่สิบพันผู้ละสิบ
อันนี้เป็นหมอตุ้มแยเนาะ <laughs> แม่ข้อยเป็นหมอตุ้มแย ทำคลอดเพิ่นว่า
ละลงได้
อันน่ะพ่อข้อย
ดีมีแหงพันเล็กลานได้อ่าตั้งนักนี่ให้ลูกหลานอยู่ดีมีแหงอ่า
คนหอมขนาด
ใส่ตีนขึ้น
ตีแล้วพระตาย
จะไพ่ถอดตีนไว้ก่อนมาได้ถอด
เจ้าแล้วกับคนเฒ่าแล้ว
ตอนนี้ยามเวียก <laughs>
แม่ลาย
แม่ได้ใส่ไพ่ผูกมาแล้วฮะ
ฮะ
ฮะ
ผูกแล้วผูกแล้วให้แม่ผูกแล้ว
ผูกพร้อมกันเลยเนาะกับอันผู้ที่อัน
ผูกให้แมวตาถ่ายเบิดเลย
รถอีแตนปีนเนาะผู้
ไม่ได้
นี่ได้ผ่าอยู่เฮ็ดใหม่
เนาะ ป้า
หมดแล้วก็ยาแล้ว
ผูกไว้ได้
เบิ่งตาจะผูกแม่มึงนี่
แล้วจะเฮ็ดเอาใหม่บ่เฮ็ดได้
เฮ็ดใหญ่ๆเอาขึ้นให้พร้อมกันนะเด้
เพื่อมันบ่มีบ่ได้มันพาขาย
ทิปเข้าผูกแขนแล้ว
แขนละลาเจ้าหันเฮ็ดน้อยก็เรียกดอก
ผูกให้ป้านะเพิ่นเฮ็ดร่วมกันเลยเนาะผูกแขนให้ป้านำเลย ผู้ที่ขาหักบ่เซาหั้นแหละพี่น้อง ผูกเอาขวัญเพิ่นเนาะ
มันใหญ่เนาะมันบ่ได้เดือดเลยจ้ะ
งานได้ยังวะ
อันนี้แม่ลูกอ่อน
นี่เด้เฮ้ย
อันนี้เป็นพ่อเพิ่นเนาะเสื้อสีเขียว
ฮะ ลูกแม่แน่เลี้ยงลูก
ยิกมันพร้อมโลดมันให้
ได้ก็ให้
อย่าและอะไรช่องชายและ
มันเช้าจะให้นั่น
เมื่อพามาแล้วก็อย่าออกมา
ที่ให้หลาย
เจ้าพม่า อย่าโลด
ตื่นมาแล้วมู
ให้หูเด้ออย่าให้อย่าห้อง
เดี๋ยวจะตาจะกระโดด
บ่ได้
ຜູກແຂນແລ້ວเพิ่นก็สิซาพี่น้อง เป็นประเมประเพณีลาวเฮาเนาะ แต่บางที่บางบ่อนเพิ่นก็อาจจะบ่คือกัน คนก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องยามเวียกเนาะ มาที่พ่อครัวเฮาต่อพี่น้อง ตอนนี้กำลังหั่นปลา ในในน่ะบ่หรือเฮ็ดอยู่ไสตอนนี้แม่ครัวกำลังสิซั่วไก่พี่น้องนี่เนาะ แม่ครัวคนงามกำลังสิซั่วไก่บ่ได้ไปเกี่ยวข้าวบ่
ไปเกี่ยวข้าวตัวเอง
เกี่ยวข้าวตัวเองอ๋อคิดว่าไปนานะ
ข้าวล่มหมดเลย
นั่นแหละจ้ะว่าอยู่นาก็ก้อยจนเบิดเลย
ก้อย ห่วงเฮืองมันหักเบิด
หย่องเบิดรุยเกี่ยวยากยากลำบากแฮง
วานนี่ก็เกี่ยวได้ให้เดียวเบิดมือ
คือกัน
อุ้ยถูกหัวเข่า
เบิดมือเออตอนนี้เพิ่นก็ซั่วไก่กินแล้วพี่น้อง มีทั้งไก่แล้วก็มีทั้งปลาเนาะ
อันนี้ไตกูเด้อ
แหลกแหลก
ห่วงไตกันเลย
เชื่องไหมก็
คือหายกูเริ่มได้ถูก
หมอนข้างในอัน
สีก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 เอา
ติ๊กเอามามัน
ทีมแม่ครัว ตอนนี้เพิ่นสิเฮ็ดลาบสดพี่น้อง ปลานี่
ไปใช่
อันนี้เป็นปลาเนาะ
ตัวจะไปบ่งาน
จนฟังน่ะซั่วไก่เนาะ
งาน มีใช้เสื้อ
หม้อนะพูซั่วไก่กระซ้ำนี่ลาบสดเพิ่นว่า
งานยิบกระสอบแบบเลิก
ยิบกระสอบ
ก็ชอบเฮานี่ก็ชอบแบบนี้นี่ ยิบให้ยานค่ะ
โอ้ยไอ้แกงยิบกระสอบมันก็แล้วยิบไปก็ได้ฮะจักเห็นบ่เป็นนักว่ะ
จักนะ เป็น อีกจังหน่อย
ตอนนี้เพิ่นก็เทน้ำปลาแดกลวกเนาะพี่น้อง
แต่เรา แต่ว่าพายอยากไปก่อนเองก็ไปได้
ไปนำกันจังไป
เอ็งไปเข้าว่าถามโด
เทน้ำปลาแดกลวก แป้งนัวลง
ว่าหน้านี้จะตึงก็นั่นแหละจังว่า
หัวปลานี่นะ
นั้นเขาบอกว่าให้คนไปก่อนมาได้ช่วงนี้เขาหาคนแบบ
ต้มคือว่าสิต้มวะ
ต้มก็ข้างเด้อหม้อเด้อ
ใครอยากมาก่อน
ต้มโลด
น้ำ
มันไกลไปเลย
ปลานะเฮ้ย
น้ำต้มไปอยู่ใส่น้ำต้ม
ปลานี่ปลานี่
เครื่องหนึ่งก็เครื่องยังว่าอยู่
เห็นแล้วเห็ดซุปโลด
ก็ไปมาเลยเห็ดมาเลยอาหารอะไร
เนาะ
คน
ว่า
เฮ็ดซุปหมดจก
จังกินมันข้านจะเห็ดยังยอกแยก
เขาอนาคตเอาสมโนไว้ทางไหนแล้ว
เอาลงนะแม่
เถียง
ก็
เครื่องนะ
กันผู้นี้ขัวผู้นั้นดิบ
เอาสมโนเลยค่ะเขาไปเซ็นว่าเขาถามว่าที่เห็ดจากเดือนจากเดือนเขาเห็ดให้เขาเห็ดไป
ใส่แล้วแป้งนัวแป้งเนียนะ
ใส่แล้ว
ก่อนว่าเขาเห็ดได้เขาก็อยู่แล้วเขาก็เลื่อนให้
แป้งนัวเพิ่นใส่เลย
อันที่
เหลือก็ใส่
ตอนนี้ก็
เขาเห็ดบ่ได้ภายในเดือน
บ่
พริกป่น
นี้เขาก็ว่าคอลาเขาไปเคลียร์กับทาแก่
เอาบ่
ก็ว่าเขาเห็ดบ่ได้เขาว่าเขาเห็ด
พริกป่นลง
ใส่มันเพชรในลาบสดมันจะใส่
ได้เขาก็อยู่ ก็ง่ายๆหนึ่ง
โอ้ยซิมดู
มือกระสอบเข้ามา
จะหน่อย
แกงไก่
เขาไม่ได้เขาห
คนเผ็ดสิหาย
เผ็ด
ยกผู้ชายมาหับ
หัว
เบิ่งซะก่อน
เอาไปเขาไม่ได้เขาหยกแค่หนังยิบดืดดืดดืด
ติดใจมาเกือกขัวไว้
ผักลง
แค่ไม่ได้เขาหยกหับออกไป
เรียบร้อยมาเกือกไม่ได้ยาก
หัวนะ
เขาต้องการเดี๋ยวนี้โทรว่าอยากให้เขาหาให้ก่อนโอ้ยไม่ได้
ผักลง ข้าวคั่วลง
หา
หม้อตัวน่ะข้างไหมต้มหัวปลา
ต้มมันกิน
ต้มมะติ๊ก
ใส่อีกเด้อทองมาพริกฮะ
ใช่โลดน้ำค่ะ
อันนี้น้ำป่าฮะละกอง
ใส่อีกแล้วพริก ดูดกูไปแบบสี่เลย
เยอะป่ะนี่
แซ่บเพิ่นว่า
แซ่บแซ่บพี่น้องลาบสด
ลาบสดเนาะ
เยอะให้อันนั้นเนี่ยเด้ออีหลาเด้อจะนอน
นุ่ยขั้น มองน้ำมันนั่นเลยโอ้ยบอกนะเป็นอะไรเหรอจางบ่
สุกใส่ เบิ้ง
แม่
เออ
เดี๋ยวพ่อโอ้ว่าสู้ว่าสู้ก็
ข้าวก้อนทยายนะสตับ
อันนี้นะเสี่ยวเองอันนี้
จังไดตก
ตอนนี้กำลังแบ่งนะพี่น้อง
เสี่ยว
เจ้าว่าเพิ่นนั่นโตใหญ่บ่จ๊ะ
เออพักซอยผัก ในซ้ายแหละกระโตกมาเตรียมแม่ย่อขึ้นแม่นี่เอา
แล้วพ่อนะเพิ่นว่านอนนี่อย่าไปขี่รถเมื่อ
ซับกันเด้อยายไปซับ
อ้าวอ้าวมามามาแล้วติ๊กอ้าว
ท่าแขก
มีซั่วไก่กับ
หักเอาเอง
สลับสับสน
อัน
อันเชื่อไก่กับอันก้อยปล
อ่าไปนี่ค่ะเออซับใส่เป็นผ้าโลดหมวก
ใส่
า
นี่ว่ากระโตก
บ่บีมันนะบ่
ก้อยปลาเนาะลาบสด
ลาบสดนะ
เอามาอีกตัวตัวหนึ่งเออใส่แม่บ่วงบ่วงไม่เท่าบ่วง
บ่ทิม
บ่วงบ่
ซับกันซับกันซับกัน
ใช่นี่เตรียมเธอจะมึงฮะ
จับผ้าเลยฮะ จับผ้าเลยฮะ
จะจักพาแล้วจะคนค่ะจักพากระเบิ่งเอาในหันเลยเนาะ
ใช้บ่วงเลยบ่วงบ่วงบ่วง เอาบ่วงมา กินก่อนเนี่ยเด็กกิน
ตอนนี้
พาหนึ่ง
อะไร
เพิ่นกำลังสละวนวุ่นวายกันอยู่เนาะ
สองถ้วยสองถ้วยลาบกับอันนั้น
พาหนึ่งบ่
ซับกันเด้อเก้านี่ที่เหยาะมองเดียวเด้อบ่พอ
มามาพี่น้องมากินข้าวนำกันเนาะ
เออคือไปยายอยู่พู
เด้อ
บ่วงได้ใส่ผมไว้บ่
หลังจากที่ผูกแขนแล้วเราก็สิย่อกระโตกเข้ากระโตกน้ำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
โตคืองามแต่ตัวนี้จอย
ตอนนี้ก็พากันกินข้าวแล้วพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
มาในแม่เจ้าค่ะ
กินนำกันเนาะ
ไปเรียบร้อยได้แล้วบ่
ตอบแสงพี่น้องเอ้ย
ถึงว่าไอ้ทุก
บ่วงแท้มาเบิดในตอนนั้นทางมือหันนะบ่วง
มาเด้อพี่น้องมากินข้าวนำกันเนาะสาวแมงปอก็สิขอตัวลาไปกินข้าวก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็มาผูกแขนหลานเนาะ
มันเหียจะเฮือนเด้อเฮ้ย
โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้สาวแมงปอก็ขอจบคลิปเอาไว้เพียงส่ำนี้นะพ้อกันคลิปหน้าเด้อมาก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวปอในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆอาจสิเว้าผิดเว้า บ่ถูกเนาะ ก็ขอโทษหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ